สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยครับในช่อง YouTube ก่อนที่เราจะไปเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้กันนะครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับ เรามาดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยนะครับวันนี้วันอังคารที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2566 วันนี้ก็ยังคงมีฟุตบอลลงเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันนี้โค้ชเฮียได้คัดฟุตบอลมา 5 คู่ครับเพื่อที่จะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนกันทั้งหมดครับวันนี้โค้ชเฮียได้เลือกเป็นฟุตบอลจอห์นสโตนเพนโทฟี่มา 2 คู่ฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1 1 คู่ฟุตบอลโคปาอาร์เจนตินา1 คู่และฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นอีก 1 คู่ครับมาดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยครับคู่แรกเป็นทีมสติฟเน็ตพบกับทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์คู่ที่ 2 ทีมวีแกนแอตเลติกพบกับทีมฟิตบูททาวน์ทั้งสองคู่นี้ลงเตะเวลาตี 1ตรงคู่ที่ 3 เป็นทีมเกาเวยูไนเต็ดจะพบกับทีมวอเตอร์ฟอร์ดคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1:45คู่ที่ 4 เป็นทีมซานลอรินโซจะพบกับทีมซานมาตินซานฮวนคู่นี้จะเริ่มคิกออฟเวลาตี 3ตรงส่วนคู่สุดท้ายเป็นทีมเบลกาโนจะพบกับทีมโบคาจูเนียร์คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟตอนเช้านะครับเวลา6โมงตรงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 @เฮีย999 @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลจอห์นสโตนเพนโทฟี่คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมสติฟเน็ตจะเปิดสนามลาเมกต้อนรับการมาเยือนของทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงครับเรทราคาคู่นี้นะครับให้ทางเจ้าบ้านสติฟเน็ตเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำก็เปิดที่2ลูกครึ่งมาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันนะครับวีคอมวันเดอร์เลอร์เป็นจ่าฝูงในกลุ่มโดยลงเล่น1นัดมีอยู่3คะแนนส่วนทางสติฟเน็ตนะครับลงเล่น1นัดเช่นกันครับมีอยู่แค่1คะแนนอยู่อันดับ3มาดูผลงานของทีมสติฟเน็ตตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ5ในลีกวันโดยลงเล่นในลีกไป12นัดชนะ6นัดเสมอ3นัดและแพ้3นัดยิงได้18ประตูเสีย12ประตูมีอยู่21คะแนนมาดูผลงานของทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ7ในลีกวันโดยลงเล่นในลีกไป11นัดชนะ6นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป4นัด ยิงได้16ประตูเสีย15ประตูมีอยู่19คะแนนมาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10นัดหลังสุดทั้งคู่ก็ทำงานได้ค่อนข้างสูสีกันโดยเป็นทางเจ้าบ้านซิฟเน็ตชนะไปได้4นัดแล้วก็เสมอไป2นัดแล้วเป็นทางทีมเยือนวีคอมวันเดอร์เลอร์ชนะไป4นัดมาดูผลงานนัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันเป็นทางซิฟเน็ตเปิดบ้านชนะทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์ไป3-0เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 แล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมซิฟเน็ตกันครับ5นัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ใช้ได้นะครับโดยชนะไป2นัดเสมอ1นัดและแพ้แค่2นัดโดยผลงานนัดล่าสุดซิฟเน็ตเล่นในบ้านแล้วก็ชนะทีมวีแกนแอตเลติกไป1-0แล้วเรามาดูผลงานของทีมซิฟเน็ต10นัดหลังสุดก็เป็นทางซิฟเน็ตชนะไปได้แค่3นัดเสมอ5นัดและแพ้แค่2นัดแล้วผลงาน10นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป5นัดสูงต่ำ10นัดหลังสุดก็สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์ไปได้5นัดครับ ดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมากันบ้างครับของทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์5นัดหลังสุด ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มพอใช้ได้เช่นกันนะครับชนะไปได้ 3 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดของทางวีคอมวันเดอร์เลอร์ที่ลงเล่นนะครับก็บุกไปเอาชนะทีมฟลีตวูดทาวน์มาได้4-1 โดยผลงานของทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์10 นัดหลังสุด สามารถชนะมาได้ถึง 6 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้แค่ 3 นัด แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปได้ถึง 6 นัดสูงต่ำ10 นัดหลังสุด สามารถเก็บสกอร์เวอร์ไปได้ 4 นัดครับ โดยความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทั้ง 2 ทีม ก็ไม่มีปัญหาต้องกังวลใจเลยนะครับ โดยทั้งคู่สามารถส่งชุดใหญ่ลงสนามกันได้ครบครับ โดยทางทีมสตีฟเนจเจ้าบ้าน ก็น่าจะส่งตัวหลักทั้งแดเนียลสวีนีหลุยส์ทอมสัน และจอร์แดนโรเบิร์ตลงเล่นในเกมนัดนี้ได้ทุกคนนะครับ ส่วนทางทีมเยือนวีคอมวันเดอร์เลอร์ก็น่าจะส่งตัวหลักลงได้ครบเช่นกันครับ เกมนี้ก็จะนำทีมโดยลุคเลฮี กับจอร์จโคเวนและแบรนดอนฮานลาน พร้อมเป็นตัวหลักลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ครับ เกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วยเป็นการเจอกันของ 2 ทีมในลีกวัน โดยทั้งคู่ก็มีอันดับที่ใกล้เคียงกันนะครับในลีก แล้วผลงานในช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างใช้ได้ครับ แล้วสถิติที่เจอกันเอง head to head ก็ยังทำผลงานได้ใกล้เคียงกันอีกด้วยนะครับ แต่ผลงานการเล่นในบ้านของทีมสตีฟเน็ตที่เจอกับทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์โดยส่วนใหญ่ทางทีมสตีฟเน็ตไม่เคยแพ้กับทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์เลยนะครับในการเล่นในบ้านตัวเองเรทราคาคู่นี้ทางเจ้าบ้านสตีฟเน็ตเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าทีมสตีฟเน็ตเกมนี้ยังดูได้เปรียบและดูดีกว่าทีมเยือนวีคอมวันเดอร์เลอร์อยู่มากพอสมควร เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บ3คะแนนแน่ในเกมนัดนี้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมสตีฟเน็ต สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมสตีฟเน็ตจะเปิดบ้าน แล้วจะชนะทีมเยือนวีคอมวันเดอร์เลอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่วีแกนแอตเลติก จะเปิดสนาม DW Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมฟลีตวูดทาวน์คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1ตรงเรทราคาคู่นี้ทางเจ้าบ้านวีแกนแอตเลติกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับ โดยทางทีมวีแกนแอตเลติกเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ ลงเล่น 1 นัดมี 3 คะแนน ส่วนทางทีมเยือนฟลีตวูดทาวน์ตอนนี้อยู่อันดับ 2 โดยลงเล่นไป 1 นัดเช่นกันครับ แล้วก็มี 3 คะแนน มาดูผลงานของทีมวีแกนแอตเลติก ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 23 ในลีกวัน โดยลงเล่นในลีกไป 11 นัด ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 6 นัด ยิงได้ 15 ประตู เสีย 17 ประตู มีอยู่ 13 คะแนน ข้ามมาดูผลงานของทีมฟลีตวูดทาวน์ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 21 ในลีกวัน โดยลงเล่นในลีกไป 11 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 7 นัด ยิงได้ 8 ประตู เสีย 18 ประตู มีอยู่ 8 คะแนน แล้วเรามาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ของทั้งคู่ก็เป็นทางทีมวีแกนที่ทำงานได้ดีกว่าครับ โดย 10 นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นทางวีแกนชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 2 นัด แล้วก็เป็นทางฟลีตวูดทาวน์ชนะไปได้แค่ 2 นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับ ก็เป็นทางฟลีตวูดทาวน์เปิดบ้านชนะทีมวีแกนไปได้ด้วยสกอร์1-0 และถ้ามาดูผลงานของวีแกนที่เล่นในบ้านเจอกับฟลีตวูดทาวน์กันครับนัดล่าสุด ก็เป็นทางทีมวีแกนที่ชนะทีมฟลีตวูดทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับ แล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมวีแกน 5 นัดหลังสุด ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลยครับ โดยชนะมาได้แค่นัดเดียวและแพ้ไปถึง 4 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับทีมซิปเน็ตโบโลไปด้วยสกอร์1-0 และผลงาน 4 นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะครับของทางวีแกนก็แพ้รวดทั้ง 4 นัดเลยครับ โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดของทางวีแกนก็ชนะมาได้แค่ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 6 นัด ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 3 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุด สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์ไปได้ถึง 7 นัดเลยครับ มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมฟลีตวูดทาวน์5นัดหลังสุดกันครับ ก็เป็นทางทีมฟลีตวูดทาวน์นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า ชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ฟลีตวูดทาวน์ลงเล่น ก็เปิดบ้านแพ้กับทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์ไป 4-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดของทางทีมฟลีตวูดทาวน์ก็ชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 6 นัดและผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปได้แค่ 4 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุด ก็สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์มาได้ 4 นัดครับ มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นก่อนเกมกันครับ โดยทางทีมวีแกนแอตเลติกก็น่าจะส่งตัวหลักทั้งชอนแคร์สตีเฟนฮัมฟรีย์และคาลัมแลงลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้ได้ทั้งหมดครับ ข้ามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมฟลีตวูดทาวน์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้หนักใจครับ โดยเกมนี้น่าจะส่งโจซัวเวล่าไบแอนบลูมและแจ็คมาริออตเป็นแกนหลักลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ครับ เกมนี้เป็นรายการฟุตบอลถ้วย แต่ก็เป็นการเจอกันของทีมในลีกวัน โดยผลงานในช่วงหลังนะครับเป็นทางฟลีตวูดทาวน์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าทีมวีแกน โดยทางทีมวีแกนแอตเลติกทำผลงานได้ไม่ดีนะครับแพ้รวดใน 4 นัดล่าสุด ส่วนทางทีมเยือนฟลีตวูดทาวน์ผลงาน 5 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่ 2 นัด เลยราคาคู่นี้ทางทีมเจ้าบ้านวีแกนเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าทีมฟลีตวูดทาวน์ถึงแม้ว่าเกมนี้ต้องออกไปเยือนผลงานในช่วงหลังพวกเขาก็ทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะการเล่นเกมเยือนใน 2 นัดหลังสุด ทางทีมฟลีตวูดทาวน์ก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับ คู่นี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทีมฟลีตวูดทาวน์ก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บคะแนนในเกมนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมฟลีตวูดทาวน์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมฟลีตวูดทาวน์จะบุกไปเสมอกับทีมวีแกนแอตเลติกได้ถึงถิ่นที่สกอร์1-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น 1 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเกาเวยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมวอเตอร์ฟอร์ดคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1:45ครับเป็นราคาคู่นี้เจ้าบ้านเกาเวยูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3มาดูผลงานของทีมเกาเวยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของลีกโดยลงเล่นในลีกไป 33 นัด ชนะ 27 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 2 นัด ได้ 89 ประตู เสีย 16 ประตู มีอยู่ 85 คะแนน แล้วเรามาดูผลงานของทีมวอเตอร์ฟอร์ด ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงในลีกโดยลงเล่นในลีกไป 33 นัด ชนะ 19 นัด เสมอ 8 นัด และแพ้ไป 6 นัด ยิงได้ 80 ประตู เสีย 28 ประตู มีอยู่ 65 คะแนน ซึ่งทั้ง 2 ทีมมีคะแนนห่างกันถึง 20 คะแนน แล้วเรามาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ทั้ง 2 ทีมก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันครับ โดยทางทีมเกาเวยูไนเต็ดชนะไปได้ 4 นัด เสมอมา 2 นัด แล้วก็ไปทางวอเตอร์ฟอร์ดชนะไปได้ 2 นัดส่วนผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นทางวอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านและเสมอกับทีมเกาเวยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-2 ถ้ามาดูผลงานของทีมเกาเวยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเจอกับทีมวอเตอร์ฟอร์ดนัดล่าสุดเป็นทางเกาเวยูไนเต็ดชนะมาได้2-1 มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมเกาเวยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับ โดยชนะไปได้ถึง 4 นัดและแพ้แค่ 1 นัด โดยมาสะดุดในนัดล่าสุดที่ทางเกาเวยูไนเต็ดเปิดบ้านและแพ้กับทีมโบฮีเมียนไป1-0 ในรายการฟุตบอลถ้วยในประเทศ แล้วถ้ามาดูผลงานของทีมเกาเวยูไนเต็ด 10 นัดหลังสุดชนะมาได้ถึง 7 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้แค่ 2 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปได้ถึง 7 นัด สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์ไปได้ถึง 7 นัดครับ แล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมวอเตอร์ฟอร์ด 5 นัดหลังสุด ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โดยชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดวอเตอร์ฟอร์ดเล่นในบ้าน แล้วก็เสมอกับทีมเวกฟอร์ดไปด้วยสกอร์0-0 โดยผลงานของทีมวอเตอร์ฟอร์ด 10 นัดหลังสุด ชนะมาได้แค่ 4 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ไป 3 นัดแต่ผลงาน 10 นัดหลังสุด ยังสามารถชนะราคามาได้แค่ 2 นัด สูงต่ำ 10 นัดหลังสุด สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์ไปได้ 4 นัดครับ เกมนี้เป็นการเจอกันของทีมอันดับ 1 และอันดับ 2 ของลีก แต่ก็มีคะแนนห่างกันถึง 20 คะแนน โดยทางทีมเกาเวยูไนเต็ดก็น่าจะได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ได้ 100%เต็มแล้วนะครับ ส่วนทางทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ดก็น่าจะลุ้นทำผลงานดีที่สุด เพื่อจะได้มีหวังในการเล่นเพลย์ออฟเพื่อที่จะได้เล่นในระดับพรีเมียร์ลีกต่อไปครับ แต่ด้วยผลงานการเล่นของทีมเกาเวยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีมากเลยครับในการเล่นในบ้าน โดยพวกเขาลงเล่นในบ้าน 16 นัด ก็ชนะรวดมาทั้ง 16 นัดครับ แต่ทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีเช่นกันครับ โดยลงเล่นเป็นทีมเยือน 16 นัด ก็ชนะไปได้ถึง 11 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัด แล้วผลงานการเล่นในบ้านของทีมเกาเวยูไนเต็ดที่เจอกับทีมวอเตอร์ฟอร์ด 4 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมเกาเวยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าทีมวอเตอร์ฟอร์ดเล็กน้อยครับ โดยพวกเขาชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้กับทีมวอเตอร์ฟอร์ดไป 1 นัด เรทราคาคู่นี้ทางเจ้าบ้านเกาเวยูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ดูจากภาพรวมทุกอย่างทั้งฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง และสถิติต่างๆที่เจอกันกับราคาที่ออกมาให้ทางเกาเวยูไนเต็ดเป็นต่อครึ่งลูกโค้ชเอกก็ยังเชื่อว่าทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ดน่าจะมีดีพอนะครับที่จะพอมาบุกแบ่งคะแนนในเกมนัดนี้ได้ แต่โค้ชเฮียยังคิดว่าทางทีมวอเตอร์ฟอร์ดไม่น่าจะบุกมาชนะในเกมนัดนี้ได้ครับแต่ก็น่าจะพอมีหวังที่จะยันเสมอกลับไปได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮเลยเลือกให้อยู่รองทีมวอเตอร์ฟอร์ดสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมเกาเวยูไนเต็ดจะเปิดบ้าน และจะเสมอกับทีมวอเตอร์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์2-2 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ฟุตบอลโคปาอาร์เจนตินาคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมซานลอเรนโซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมซานมาตินซานฮวนคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 3ตรงครับเรทราคาคู่นี้เจ้าบ้านซานลอเรนโซเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับแล้วเรามาดูผลงานของทีมซานลอเรนโซกันนะครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 21 ในพรีเมียร์ดิวิชั่น 1 ของอาร์เจนตินาลงเล่นในลีกไป 8 นัด ก็ชนะมาได้แค่ 1 นัดเสมอไป 6 นัด และแพ้ 1 นัดยิงได้ 6 ประตูเสีย 8 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนครับ แล้วเรามาดูผลงานของทีมซานมาตินซานฮวน ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 7 ในดิวิชั่น 2 ของลีกอาร์เจนตินาโดยลงเล่นในลีกไป 35 นัด ชนะ 14 นัด เสมอ 10 นัด และแพ้ 11 นัดยิงได้ 43 ประตูเสีย 37 ประตูมีอยู่ 52 คะแนน เรามาดูผลงานการเจอกันเอง Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุด เป็นทางซานโลเรนโซชนะไปได้ 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันต้องย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 ทีมซานลอเรนโซก็เปิดบ้าน แล้วเอาชนะทีมซานมาตินไปด้วยสกอร์2ประตูต่อ 1 แล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมซานลอเรนโซกันครับ 5 นัดหลังสุดก็ยังถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีนะครับโดยยังไม่สามารถชนะทีมใดได้เลยครับแต่ก็เสมอไปได้ถึง 4 นัดและแพ้แค่ 1 นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ซานลอเรนโซลงเล่น ก็เป็นทีมซานลอเรนโซเปิดบ้านนะครับแล้วก็แพ้กับทีมนีเวลโอบอยไปด้วยสกอร์3ประตูต่อ 0 โดยผลงานของทีมซานลอเรนโซ 10 นัดหลังสุดชนะมาได้แค่ 2 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็สามารถชนะราคาได้แค่ 4 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็สามารถเก็บสกอร์โอเวอร์มาได้แค่ 3 นัดครับ ข้ามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมซานมาติน 5 นัดหลังสุดยังถือว่าทำผลงานได้พอใช้ได้ชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้แค่ 2 นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดของทีมซานมาตินก็เปิดบ้านชนะทีมเดฟอนโซเลสยูนิดอสไปด้วยสกอร์3ประตูต่อ 2 โดยผลงานของทีมซานมาติน 10 นัดหลังสุดก็สามารถชนะมาได้ถึง 5 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้แค่ 2 นัด แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็สามารถชนะราคามาได้ถึง 6 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บสกอร์โอเวอร์มาได้แค่ 3 นัดครับ เกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วยในประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นการเจอกันของ 2 ทีมต่างดิวิชั่น โดยทางทีมเจ้าบ้านซานลอเรนโซตอนนี้รั้งอันดับ 21 ในพรีเมียร์ดิวิชั่น 1 ส่วนทางทีมซานมาตินตอนนี้รั้งอันดับ 7 ในดิวิชั่น 2 และผลงานการพบกันเองในบ้านของทีมซานลอเรนโซใน 3 นัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้คู่คี่สูสีกันครับโดยต่างฝ่ายต่างชนะกันคนละ 1 นัดและเสมอกันไปอีก 1 นัด แต่ผลงานในลีกในฤดูกาลนี้กลับเป็นทางทีมซานลอเรนโซที่ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับในการเล่นในบ้านโดยพวกเขาลงเล่นในบ้านไป 4 นัดและยังไม่ชนะใครเลยครับโดยเสมอไป 3 นัดและแพ้ 1 นัดเรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านซานลอเรนโซเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำก็เปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งเกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อใจในทีมเยือนซานมาตินมากกว่านะครับที่เกมนี้โค้ชเฮียยังมองว่าทีมซานมาตินก็น่าจะมีโอกาสที่จะมายันเสมอในเกมนัดนี้ได้เช่นกันครับดูจากการเล่นเป็นทีมเยือนในช่วงหลังของพวกเขาทำงานได้ค่อนข้างดีมากแต่ถ้าเกมนี้พวกเขาจะแพ้นะครับโค้ชเฮียยังเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้เกิน1ประตูเต็มที่ก็น่าจะเสียแค่หูเดียวคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมซานมาตินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมซานมาตินจะบุกมายันเสมอทีมซานลอเรนโซได้ถึงถิ่นที่สกอร์1ประตูต่อ1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเบลกราโนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบคาจูเนียร์คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา6โมงเช้าบ้านเราครับเรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านเบลกราโนไปต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่2ลูกมาดูผลงานของทีมเบลกราโนกันครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ10ในลีกโดยลงเล่นในลีกไป7นัดแล้วก็ชนะมาได้2นัดและเสมอ5นัดแล้วก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยนะครับโดยยิงได้8ประตูและเสีย4ประตูมีอยู่11คะแนนข้ามาดูผลงานของทีมเยือนโบคาจูเนียร์ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ23ในลีกโดยลงเล่นในลีกไป7นัดชนะมาได้2นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป4นัด ได้ 7 ประตูเสีย 7 ประตูมีอยู่ 7 คะแนน แล้วเรามาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ของทั้งสองทีม 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมโบคาจูเนียร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็เป็นทางเบลกาโนชนะไปได้ 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันเป็นทางโบคาจูเนียร์เปิดบ้าน แล้วก็ชนะทีมเบลกาโนไปได้ด้วยสกอร์2-0 แล้วเรามาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมเบลกาโน่5 นัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับโดยยังไม่แพ้ใครเลยใน 5 นัด แต่ก็หนักเสมอไปครับโดยเสมอไปถึง 4 นัดเอาชนะมาได้แค่ 1 นัดผลงานนัดล่าสุดของทีมเบลกาโน่บุกไปเยือนทีมเทาเลเลสกอร์โดบาแล้วเสมอมาได้ด้วยสกอร์0-0ผลงานของทีมเบลกาโน่10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้แค่ 1 นัด แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็สามารถชนะราคามาได้ถึง 6 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บสกอร์โอเวอร์มาได้ 3 นัดครับข้ามมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมโบคาจูเนียร์กันบ้างครับ 5 นัดหลังสุดก็ไปทางทีมโบคาจูเนียร์ที่ทำผลงานได้ดีพอใช้โดยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้แค่ 1 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอทีมพาลเมรัสทีมจากบราซิลในรายการฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาเดเรสครับได้ที่สกอร์1-1 ทำให้ทางทีมโบคาจูเนียร์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยใบนี้ได้ครับ แล้วเรามาดูผลงานของทีมโบคาจูเนียร์10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 1 นัดเสมอ 5 นัดและแพ้ 4 นัดแล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาได้แค่ 2 นัด สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บสกอร์โอเวอร์มาได้แค่ 2 นัดครับมาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้กันบ้างครับของทีมเบลกาโน่เกมนี้ก็น่าจะส่งตัวหลักลงสนามกันได้ครบโดยเกมนี้น่าจะนำทีมโดยอเลฮันโด เลโบลา ซานดิอาโก ลองโก ลอตาโร ปาสทานส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ลูคัส ปาสเซลินีมาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นของทีมโบคาจูเนียร์เกมนี้ก็น่าจะส่งดาวดังลงสนามกันได้ครบครับโดยผู้เล่นตัวหลักเป็นดาวดังที่คุ้นชื่อกันก็มีผู้รักษาประตูอย่างเซอร์คิโอ โรเมโรผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินากองหลังก็น่าจะใช้มาร์กอส โลโฮอดีตกองหลังจากแมนยูแดนกลางกลับมาใช้ลูคัส แจนสันเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมส่วนกองหน้าวันนี้น่าจะใช้เอดิสัน คาวานี่ศูนย์หน้าตัวเก๋าชาวอุรุกวัยที่โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดล่าสุดนะครับที่เล่นกับพาเมรัสแต่อาจจะมีปัญหาด้านความฟิตเล็กน้อยแต่ถ้าเกมนี้ไม่พร้อมก็น่าจะเปลี่ยนมาใช้ดาริโอ เบเนเดโตเกมนี้เป็นเกมลีกนัดที่ 8 ของทั้งสองทีมโดยทางเจ้าบ้านเบลกาโน่ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 7 นัดในลีกที่ลงเล่นส่วนทีมเยือนโบคาจูเนียร์ก็แพ้ไปถึง 4 นัดนะครับจากการลงเล่น 7 นัดแต่ทางทีมโบคาจูเนียร์ทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับในการเจอกับทีมเบลกาโน่ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนแล้วยิ่งนัดไปเยือนเบลกาโน่ในบ้าน 4 นัดหลังสุดทางทีมโบคาจูเนียร์ก็ไม่แพ้กับทีมเบลกาโน่เลยครับโดยชนะไปได้ถึง 3 นัดและเสมอมาอีก 1 นัดเรทราคาคู่นี้ทางทีมเบลกาโน่เจ้าบ้านไปต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อใจทีมโบคาจูเนียร์ถ้าเกมนี้พวกเขาใส่เต็มที่แล้วด้วยศักยภาพนักเตะของเขาที่มีอยู่เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังมองว่าทางทีมโบคาจูเนียร์ก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมโบคาจูเนียร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมโบคาจูเนียร์จะบุกมาเอาชนะทีมเบลกาโน่ได้ถึงถิ่นที่สกอร์1-0ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 5 คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับทีมสตีฟเน็ต จะพบกับทีมวีคอมวันเดอร์เลอร์เรทราคาคู่นี้เจ้าบ้านสตีฟเน็ตเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมสตีฟเน็ตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง มาถึงคู่วีแกนแอตเลติกพบกับทีมฟิตวูดทาวน์เรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมวีแกนแอตเลติกไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมฟิตวูดทาวน์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่เกาเวยูไนเต็ดพบกับทีมวอเตอร์ฟอร์ดเรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเกาเวยูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมวอเตอร์ฟอร์ดสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ซานลอเรนโซพบกับทีมซานมาตินซานฮวนเรทราคาคู่นี้ให้ทางซานลอเรนโซไปต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมซานมาตินซานฮวนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำถึงคู่สุดท้ายในวันนี้ทีมเบลกาโน่พบกับทีมโบคาจูเนียร์เรทราคาคู่นี้ทางทีมเบลกาโน่ไปต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมโบคาจูเนียร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำจบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง 5 คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ไปแอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @เฮีย999 @เฮีย999 @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับโค้ชเฮียจะคัดคู่ VIP เด็ดๆวันละ 1-2 คู่ ส่งให้เพื่อนๆไว้ที่ไลน์แอดถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับกลับมาพบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ